าร์อาทิตย์ นักเรียนส่วนมากชอบหนีไปร้านเกม ไปเล่นกันไม่ต้องผมเงยเลยต้องทุกๆคนในนี้แหละไปเล่นเกมกัน เล่นเกมวันหนึ่งเล่นกี่ชั่วโมงนักเรียน เฉลยนะครูบอลนักเรียนต้องเล่นเกมอย่างน้อยแค่วันละ2 ชั่วโมง ครับ แต่ถ้านักเรียนเล่นเกินไปเล่นมากกว่านี้จะเกิดผลยังไง นักเรียนจะเกิดอาการขี้เกียจ นะครับขี้เกียจที่จะทำอย่างนู้นอย่างนี้ยังไม่ถึงกับติดเกมนักเรียน ผลเสียกับนักเรียนทีนี้นะครับ ผลเสียกับนักเรียนก็คือนักเรียนจะตาฝ้าฟาง นักเรียนจะสายตาสั้นตั้งแต่เล็กๆสายตาสั้นมองไม่เห็นนักเรียนก็ต้องใส่แว่น นะครับใส่แว่นตัดแว่น นะครับ แล้วผลเสียต่อมาคือนักเรียนจะเกิดอาการปวดหลัง นะครับเพราะคนเราเนี่ยนักเรียน คนเรานั่งอย่างมากนั่งแค่ชั่วโมงครึ่ง หรือว่า2 ชั่วโมงก็ต้องลุก เพื่อเดินแกว่งซ้ายแกว่งขวาเพื่อไม่ให้หลังเนี่ยมันล็อกนะครับจะหลังจะล็อก ครับ นักเรียนเรียนกี่ชั่วโมงถึงเบรกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ เข้าเรียนตอนเช้าเสร็จปั๊บนักเรียนเบรกตอนไหน พอตอนบ่ายเสร็จปั๊บเรียนเบรกตอนไหน คุณครูก็ถึงให้นักเรียนมีการเบรก ปั๊บนักเรียนไปเข้าห้องน้ำบ้างเรียนไปกินน้ำบ้างนะครับเดินไปเดินมาเพื่อไม่ให้นักเรียนปวดหลังนะครับคราวนี้คนที่เล่นเกมเนี่ย พอเล่นปั๊บก็เกิดอาการขี้เกียจจะนั่งอย่างเดียวเรียน นะครับตาก็จะจ้องอยู่ที่จอคอมพิวเตอร์ถูกต้องไหม ครับจ้องที่จอเสร็จปั๊บหลังนักเรียนไม่ได้ขยับไม่ได้ลุก เรียนก็จะเกิดอาการปวดหลัง ครับปวดหลังเกมอะไรที่ฮิตที่สุดตอนนี้ คุกกี้รัน คุกกี้รันเล่น นักเรียนได้ดูข่าวไหม เป็นหนี้เขาเท่าไหร่หนี้ค่าโทรศัพท์เท่าไหร่ แสดงว่าดูหมดทุกคนเลย ครับ ดูหมดทุกคนเลยครับ เป็นหนี้เขา200,000ก็มี 160,000ก็มีนักเรียน การที่เด็กน้อยไปเล่นเกมติดหนี้ นะครับติดหนี้โทรศัพท์เป็นแสนนักเรียนว่าเรื่องดีไหม มองให้รู้ว่าผู้ปกครองเด็กคนนั้นเนี่ยไม่สนใจลูกเลย การเป็นหนี้ค่าโทรศัพท์เดือนหนึ่ง160,000 ถึง 200,000นักเรียนแสดงว่าลูกคุณเล่นอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลย ใช่ไหม ไม่ไปกินข้าวกินน้ำเลยเล่นอย่างเดียวแล้วคุณเป็นพ่อเป็นแม่ภาษาอะไรทำไมไม่ดูลูกตัวเอง นะครับลูกกลับจากโรงเรียนตอนเย็นพ่อแม่ถามไหมว่าวันนี้มีการบ้านไหมลูกพ่อแม่เราถามไหม เราก็ตอบว่า ตอบว่าบ่มีดอก มันไปไหน ผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าผมไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าไปเล่นเกมเลย ไหนเลิกเรียนไปแล้วใครไปกวาดบ้านยกมือให้ดูหน่อย เอามือลง ใครไปเล่นบอลเตะฟุตบอล เอามือลง นักเรียนหญิงเลิกแล้วกลับบ้านเสร็จปุ๊บ ไปกวาดบ้านเลยอันดับแรกเสร็จปั๊บก็ล้างจาน แล้วก็หุงข้าว มีไหม ไม่มี เสร็จปั๊บก็ เรียนก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จปั๊บก็วิ่งไปร้านเกมเลย เกมชั่วโมงละกี่บาทนักเรียน15 บาทแล้วเหรอ12 10อ้าวพอไม่ต้องตอบ แล้วแต่ร้านค้าเขาจะคิดเท่าไหร่ บางร้านก็10 บาท15 บาท20 บาท อ้าวคราวนี้ฟัง ให้ดีนะ ไปเล่นเกมเสร็จปุ๊บ เจอตำรวจไปตรวจ เจอพวกครูไปตรวจนักเรียนว่านักเรียนจะถูกจับไหมหนีไปเล่น กลัวพวกครูจับไหม กลัวแล้วเธอจะหนีไปเล่นไหม ไม่นะโรงเรียนบำรุงสัญญากันแล้วว่าไม่แต่ถ้าครูไปเจอครูจะจับเลยนะงั้น นะครับ จับนักเรียนมาที่โรงพัก เสร็จปั๊บ ก็จะเรียกคุณครูไป ที่โรงพักเรียกผู้ปกครองมา ผมก็จะถามผู้ปกครองว่า ลูกคุณเนี่ยนักเรียนคนนี้เนี่ย ไปเรียนสม่ำเสมอไหมหรือว่าติดเกมประจำครับ ถ้าติดประจำเนี่ยนักเรียนจะให้ติดทุกไหม ติดปุ๊บเนี่ยจะเรียนหนังสือไหม ไม่ได้เรียน เรียนก็จะไปนอนกับบ้านไม่ได้นอนกับพ่อกับแม่ ครับ นักเรียนก็จะได้มานอนห้องขังอยู่ที่โรงพัก ครับเพราะฉะนั้นห้ามหนีไปเล่นเกมโดยเด็ดขาด นะครับถ้าใครหนีไปเล่นเกมคุณครูเจอ คุณครูก็จะจับตัวมาที่โรงพัก แล้วเรียกให้ผู้ปกครองมาพบ ครับเอาตามนั้นเนาะตกลงกันแล้วนะ ไหนใครรับทราบยกมือ เอายกให้หมดไม่มีใครรับทราบเหรอ เอา ไม่ทราบ เอามือลง เอาตกลงกันแล้วนะถ้าเจอนักเรียนที่ร้านเกม นะครับ ถ้าเจอนักเรียนที่ร้านเกมคุณครูจะ ต้องจับนักเรียนมาที่โรงพัก นะครับ แล้วผู้ปกครองนักเรียนก็จะมีความผิดเหมือนกัน เดี๋ยวฟังก่อน ผู้ปกครองนักเรียน กับเจ้าของร้านเกม ก็จะมีความผิดเนื่องจากว่า สนับสนุน ครับ สนับสนุนเด็ก ให้เล่นเกมให้ประพฤติตนไม่สมควรเพราะเด็กวัยเราก็ต้องมาเรียนหนังสือ ครับ มาเรียนหนังสือกลับจากโรงเรียนก็ไปทำการบ้านครับอ่านหนังสือไม่ใช่กลับจากโรงเรียนก็ไปเล่นเกม มาโรงเรียนก็หนีคุณครูก็ไปห้องคอมพิวเตอร์ไปเล่นเกมนะไม่ได้ครับ นักเรียนมีอีเมลทุกคนไหม มี